หลังจากที่การประชุมสุดยอดนาโต้ที่ประเทศลิทัวเนียเสร็จสิ้นลงไปแล้วนั้นนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา และต่อมานะคะเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมนั้น ผู้นำของสหรัฐ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้เดินทางมาถึงฟินแลนด์ เพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมกับผู้นำชาตินอร์ดิกนะคะ ซึ่งก็ได้จัดขึ้นในวันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเฮลซิงกิเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์ โดยที่การประชุมครั้งนี้เน้นไปที่การสร้างความร่วมมือที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ทั้งในประเด็นด้านความมั่นคง สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี ประธานาธิบดีโจไบเดนถือว่าเป็นผู้นำของสหรัฐคนที่ หก นะคะที่มาเยือนฟินแลนด์อย่างเป็นทางการ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะคะก็ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เจอราร์ดฟอร์ดถือเป็นผู้นำสหรัฐคนแรกที่มาเยือนฟินแลนด์อย่างเป็นทางการ และถัดมาคนที่สองนะคะก็คือโรนัลด์เรแกนซึ่งมาเยือนฟินแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ตามด้วยจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะคะซึ่งก็มาเยือนฟินแลนด์ถึงสองครั้งด้วยกันค่ะ ก็คือเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และอดีตผู้นำของสหรัฐที่เคยมาเยือนฟินแลนด์นั้นก็คือบิลคลินตันค่ะ ซึ่งเขาก็เคยมาเยือนฟินแลนด์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และอดีตผู้นำสหรัฐอีกคนนะคะที่เคยมาเยือนฟินแลนด์เมื่อปี สองพันสิบแปด บุคคลนั้นก็คือโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ